สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป้ายสุผู้สุคนนะจ้า มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะสวัสดี ตอนแลงแลงตอนค่ำๆเนาะจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็มาดูแนวทางกันต่ออีกสักคลิปหนึ่งกันนะคะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมพนะพี่น้อง ค่ะก่อนจะไปพบกับแนวทางนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะ ข้อมูลที่นำเสนอก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ มาเริ่มกันที่แนวทางแรกเลยค่ะ เป็นแนวทางของอาจารย์สมหมายนะคะ ซึ่งงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสี่ที่ผ่านมานะคะ เป็นชุดเต็งโต๊ะสี่ชุดนะคะ อาจารย์ก็ให้เข้าที่ หกเก้า นะคะ แล้วก็ หกหนึ่ง มี หกหนึ่งนำเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมีตัวแดงๆคือ หกเก้า เนาะจ้ะ เราก็มาดูกันที่งวดใหม่นะคะ ชุด สามตัวเด่นที่ให้มานะคะ ชุดตัวเลขเด่นสามตัวที่ให้มา สาม ห้า และเจ็ด ตัวเดียวคือ ห้า นะคะ สิบหก สิงหาคมชุดเต็งสี่ชุดนะคะ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด และ ห้าศูนย์ นะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมาชุดนี้แม่ม่อนบ่เห็นเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นของอาจารย์ท่านอาจารย์สมหมายเพิ่นแบ่งปันมาเนาะจ้ะ เพิ่งสิเห็นงวดนี้เป็นงวดแรกเจอมาแม่ม่อนก็เลยนำมาฝากเนาะจ้ะ นำมาฝากให้เป็นแนวทาง คันพี่น้องมักพี่น้องจังนำไปใช้เด้อจ้ะ คันบ่มักก็ผ่านจ้า มาต่อกันที่แนวทางของแอดโดแปดทิศนะคะ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ บนค่ะ วิ่งที่ เก้า ตัวเดียวเลยนะคะ ชุดสามตัวค่ะ หนึ่งสามเก้า นะคะ สองตัว หนึ่งเก้า สองเก้า และ สามเก้า นะคะ และก็มีชุดเน้นออกมาอีกชุดหนึ่งนะคะสำหรับแนวทางของแอดโดแปดทิศค่ะ ก็คือให้เน้นไปที่ แปดสี่ และ เก้าสี่ นะคะ ว่าให้พี่น้องฟังก่อนเนาะจ้าว่าแนวทางของแอดโดนี้แม่มอนก็เพิ่งสิเจอมางวดนี้เป็นงวดแรกเนาะจ้ะ เจอมาก็ นำมาฝากเนาะจ้ะพี่น้อง แนวทางเพิ่นก็บ่หลายโตเนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นก็มีออกมาสองใบแล้วเด้อจ้ะ พี่น้องมักพี่น้องก็จังเอาไปใช้เด้อจ้ะ สำหรับชุดแนวทางของแอดโดแปดทิศที่ให้เน้น แปดสี่ สี่แปด ก็จะมาตรงเด่นกับแนวทางพิกัดล่างร้อยล้านนะคะ ซึ่งก็ให้ชุดตัวเลขแม่นๆมาที่ สี่แปด แปดสี่ สามสี่ และ เก้าแปด นะคะ วิ่งล่างรวม สี่ และ แปด ค่ะ พิกัดล่างร้อยล้านก็ออกมาอีกใบหนึ่งแล้วนะคะ ท่านผู้ชมหลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็มีออกมาชุดหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะ ถ้าถ้าพี่น้องมักชุดใดก็จังเอาไปสายด้วยจ้ะ แนวทางก็คือแนวทางนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดค่ะ ก็เราก็ดูไว้ โปรดใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้ แล้วก็ในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชม มาต่อกันที่แนวทางชุดนี้นะคะ ท่านผู้ชม ชื่ออาจารย์แม่มอนก็เบิ่งบ่ออกเนาะจ้ะพี่น้อง จักว่าเพิ่นเขียนว่าหังเนาะจ้ะ ผู้ให้ย่อมได้รับเสมอ สิ่งที่ได้รับนั้นคือความสุขใจที่ได้ให้ได้สงเคราะห์ได้เกื้อกูลนะคะ งวดวันที่หนึ่ง สิงหาคม หกสี่ ที่ผ่านมานะคะ ก็ให้เข้าที่ หกเก้า นะคะ และก็มีชุด หกหนึ่ง มาด้วยนะคะ ท่านผู้ชม เรามาดูกันที่งวดใหม่ค่ะ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ให้ชุดสองตัวมาที่ ศูนย์สี่ ศูนย์สอง ศูนย์แปด และ ศูนย์หก นะคะ มาต่อกันที่แนวทางของแอดหวังนะคะ ท่านผู้ชมเกิดมาสู้ไม่ได้เกิดมาเศร้านะคะ เราก็อย่าท้อและก็อย่าเศร้านะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้เราจะเจอกับวิกฤตของโรคโควิดนะคะ แต่ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีพลังมีกำลังใจที่จะต่อสู้นะคะ เราจะผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันนะคะ บอกตัวเองนำเนาะจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้แม่มอนก็รู้สึกว่าโควิดร้ายคักเนาะจ้ะ แล้วก็มีเรื่องมีราวที่เข้ามาหลายๆเรื่องหลายๆอย่างเนาะจ้ะ แอดหวังก็ให้เข้ามาที่หกหนึ่งนะคะ ให้ หกหนึ่ง มาทั้งสองชุดเลยนะคะ ก็เข้าทั้งสองชุดค่ะ คือเขามีชุดสามตัวแล้วก็มีชุดสองตัวเนาะค่ะ ก็ให้เข้าทั้งสองชุดเนาะค่ะ เรามาดูกันที่งวดใหม่ค่ะ สิบหก สิงหาคม หกสี่ นะคะ แอดหวังก็ให้ชุดตัวเลขเด่นมาคือ ศูนย์ และ หนึ่ง นะคะ ชุดสามตัวค่ะ ห้าเก้าหนึ่ง และ ห้าเก้าศูนย์ นะคะ ชุดสองตัวตัดออกมาให้ที่ เก้าหนึ่ง และ ห้าศูนย์ นะคะ สำหรับชุดสองตัวเด่นที่ให้มาหกหางก็จะมี สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง และ เก้าหนึ่ง นะคะ ก็จะคัดชุดสามตัวและก็คัดสองตัวออกไปเน้นๆที่ เก้าหนึ่ง และ ห้าศูนย์ นั่นเองค่ะ เราก็มารอลุ้นกันนะคะว่างวดวันที่ สิบหก เดือนแปด หกสี่ นี้จะมาหรือเปล่านะคะ ก็ขอให้สมหวังนะคะ ต่อด้วยสูตรของอาจารย์หนุ่มเหนือนะคะ สูตรหวยขั้นเทพค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ วันที่หนึ่งเดือนแปด หกสี่ อาจารย์หนุ่มเหนือก็จะมีสองสูตรนะคะสำหรับสูตรที่ให้เข้า หกหนึ่ง ก็คือสูตรเลขคู่นะคะ เรามาดูกันที่งวดใหม่นะคะ รัฐบาลงวดวันที่ สิบหก เดือนแปด หกสี่ สูตรที่หนึ่ง สูตรเลขคู่นะคะ เลขชุดค่ะ ห้า ศูนย์ สอง สี่ และ หก นะคะ วิ่งรูดที่ ห้า กับ หก นะคะ ชุดสองตัวค่ะ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ศูนย์หก สองหก สี่หก นะคะ เน้นที่ ห้าสอง กับ สี่หก ฟัน สี่หก นะคะ ท่านผู้ชม ชุดสามตัวค่ะ ศูนย์ห้าสอง สี่ห้าสอง และ สี่สี่หก นะคะ ส่วนสูตรสองเลขคี่นะคะ เลขชุดก็คือ หก หนึ่ง สาม ห้า และ เจ็ด ค่ะ วิ่งรูด หก กับ ห้า นะคะ ชุดสองตัวที่ให้มาค่ะ สามหก ห้าหก เจ็ดหก หนึ่งห้า สามห้า และ เจ็ดห้า นะคะ เน้นที่ เจ็ดหก กับ เจ็ดห้า ฟัน เจ็ดห้า นะคะ ชุดสามตัวค่ะ เจ็ดเจ็ดห้า สามเจ็ดห้า และ สามเจ็ดหก นะคะ สำหรับแนวทางของอาจารย์หนุ่มเหนือค่ะ เราก็มารอลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะมาอีกต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ อาจารย์หนุ่มเหนือเพิ่นอยู่เชียงใหม่บ่เนาะจ้ะ เพิ่นเป็นพี่น้องกันบ่เนาะเนาะจ้ะกับแอดหนุ่มเชียงใหม่เนาะพี่น้องเนาะเว้าเล่นซื่อๆเด้อจ้ะพี่น้อง มาตามต่อกันที่แนวทางชุดนี้นะคะ ท่านผู้ชมสถิติก็เข้ามาแล้ว ห้า งวดติดนะคะ เป็นชุดสองตัวบนแนวทางสองตัวบนนะคะ เป็นชุดชี้ขาดบน เอาแม่ม่อนตั้งชื่อให้เพิ่นว่าชี้บนก็แล้วกันเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นให้ชุดตัวเลขมาที่ชุดเก่าเบิดเลยเด้อจ้ะห้างวดเนาะจ้ะ เป็นชุด ชุดเจ็ดสองห้าเพิ่นเข้าที่เจ็ดสองเนาะจ้ะเพิ่นบ่ได้เข้าสองห้าเด้อพี่น้อง เป็นบางชุดที่เข้าเป็นคู่โต๊ดนะคะ บางชุดก็เข้าที่หกหนึ่ง งวดที่ผ่านมาเข้าหกหนึ่งนะคะ สังเกตดูเพิ่นให้ชุดตัวเลขแนวทางมาชุดเดียวทั้งห้างวดเลยเด้อจ้ะให้คือกันเบิดสู่งวดเนาะพี่น้อง ก็มาตามกันนะคะว่างวดนี้จะเป็นยังไงนะคะสำหรับชุดตัวเลข เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หกหนึ่ง และหกสองนะคะ ที่บอกพี่น้องอีกว่าชุดนี้ก็เพิ่งสิเคยเห็นงวดนี้เป็นงวดแรกเด้อพี่น้อง บ่ได้ไปกินโป่งอยู่ไสดอกจ้ะแต่ว่าก็บ่เห็นแท้ๆเนาะจ้ะ มาปิดท้ายกันที่ชุดแนวทางเลขด่วนนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสี่ เลขสามตัวรางวัลที่หนึ่งเด่นที่ สามสี่สอง เจ็ดหกแปด สองสองหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ห้า สามสองเจ็ด นะคะ สองตัวค่ะ หกสี่ เจ็ดแปด หนึ่งหนึ่ง เก้าศูนย์ และ แปดสอง นะคะ เป็นชุดสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือว่าเลขสองตัวล่างนั่นเองนะคะ ค่ะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง หากมีผิดพลาดประการใดแม่มอนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ มาพบมาพอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่มอนได้เด้อจ้า ให้พี่น้องโชคดีโชคหมานสุผู้สุคน สวัสดีจ้า